สวัสดีครับ พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและกะสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FC อยู่ที่ต่างแดน FC อยู่ในประเทศไทย หรือว่า FC ที่อยู่หลากหลายสถานที่หลากหลายอาชีพ หลากหลายการทำงาน บางคนอาจจะว่าง บางคนอาจจะบ่ว่าง วันนี้วันพฤหัสนะครับ เป็นวันพฤหัสที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านโฟกพระนคร สาขารัชดากรุงเทพนะครับ โดยผู้บริหารก็คือเฮียหน่อย วันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เรามาอยู่นี่ได้ 3 วันแล้วนะครับ พรุ่งนี้มีงานที่ไหนบุรีรัมย์ใช่ไหมสาวน้อยลำเพลินโชว์พรุ่งนี้วันที่ 21 หรือ 22 พรุ่งนี้ 22
22ครับ
ครับพรุ่งนี้ 22 มีงาน มื้อนี้ว่าง 3 มื้อเฮียหน่อยก็เลยเอามาเล่นอยู่ร้านครับ คนหลายซุมื้อนะครับ ก็เลยนั่งกินกาแฟกับน้องปอมแปม วันนี้น้องอาร์มไทยรถแห่ก็เลยได้มาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วเนาะอาร์มเนาะ
ครับ
ก็เลยได้มานั่งคุยกันมากินข้าวด้วยกันนะครับ <coughs> วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจประเด็นหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเปิดแชทขึ้นมาได้เห็นข้อมูลหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะครับ เกี่ยวกับผู้ที่ ไม่อยากบอกว่าไม่อยากพูดกล่าวหาเขาในเรื่องเสียหายนะครับ ไม่อยากขอพูดแบบนี้แล้วกันว่า ผู้ที่มาสร้างความปั่นป่วนให้กับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ขบวนการนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมได้รับข้อมูลจากแหล่งข่าวหลาย ๆ ที่อยู่ว่าเป็นประมาณนี้นะ เป็นประมาณนี้นะ แต่ว่าก็เห็นเงียบไปช่วงสักพักหนึ่ง ตอนนี้มาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้ว เรื่องอะไรครับ มีการไปเปิดช่อง YouTube นะครับ ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 เป็นชื่อนั้นชื่อนี้เป็นนั่นนู่นนี่เป็นชื่อสิงสาราสัตว์อะไรไปนะครับ เพื่อที่จะเอามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการสุ่มเสี่ยงในให้เกิดความการดราม่าขึ้นมา การดราม่าก็คือการทำให้คน
ความแตกแยก
คนอย่างอื่นเข้าใจผิดไปเรื่อยๆนะครับ เข้าใจผิดจนคิดว่าเรื่องที่ผิดเป็นเรื่องจริงนะครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้น แล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะเปิดช่องขึ้นมาเพื่อที่จะโจมตีนะครับ แต่ช่อง โดยคนคนเดียวเนี่ยเปิด 3 ช่อง เปิด 4 ช่องก็มี เพื่อที่จะเอามาเล่าข่าวมั่วซั่วไปหมด เพื่อที่จะให้ตัวเองหนึ่งมียอดวิว ถ้าพูดเรื่องแบบนี้ เหมือนคนคนนี้ไปโจมตีคนนี้ เหมือนคนคนนี้มาปะทะกันอย่างนั้นอย่างนี้ คนนี้ให้ร้ายอุ๋งอิ๋งแบบนั้นแบบนี้ ถ้าสร้างข่าวแบบนี้ขึ้นมา คนก็จะมาติดตามเยอะ ยอดวิวก็เยอะ ยอดวิวก็คือยอดเงินครับ หากินกับความทุกข์ร้อนของคนอื่นเนี่ย ผมบอกว่ามันไม่เหมาะสมเท่าไหร่ มันได้เงินไปกับเป็นเงินห่อน เงินที่ได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์ ได้มาด้วยความไม่พร้อม มันก็จะไปในเรื่องของด้วยความไม่พร้อม จำไว้เสมอว่ากรรมคือการกระทำครับ ทำสิ่งใดย่อมได้รับสิ่งนั้นตอบแทนเสมอนะครับ แม้ว่าจะเป็นเรื่องความคิด คิดดีก็ได้ดี คิดไม่ดีก็ได้ไม่ดีนะครับ สร้างเรื่องขึ้นมา แต่งเรื่องขึ้นมา ตอนนี้ล่าสุดนะครับ มีคนส่งข้อมูลเข้ามาให้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานบอสโจได้โพสต์เข้าไปเลยใน Facebook บอกว่า ใครมีข้อมูลเกี่ยวกับใครที่ไปโจมตีศิลปินเรา หรือคนนั้นคนนี้นะครับ ให้ส่งข้อมูลมาให้ผมหรือนิกกี้หรือบอสโจ วันนี้ผมก็เลยแอบเปิดแชทเข้าไปดูหลังบ้านนะครับ ที่มันเป็นสแปมเนาะ ที่เขาไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรา แต่ว่าเราก็เลยเปิดเข้าไปดู เพราะว่ามีคนส่งมาว่า เปิดอ่านให้เขาหน่อย พี่ก็เลยเปิดเข้ามาดูแล้วนะครับ นี่มี โอ้ มีเยอะแยะมากมายทั้ง ตอตอทั้งนั่นนู่นนี่ เดี๋ยวจะเปิดอ่านในส่วนสาระสำคัญให้นะครับ มีแชทลับ ส่งเข้ามานะครับ แชทนี้ก็จะเป็นแชทของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับ ที่พอสร้างช่องขึ้นมาทาง YouTube แล้วก็สร้างบ้านกลุ่มขึ้นมาอยู่ในไลน์ เป็นกลุ่มไลน์คุยกันนะครับ แล้วก็มีการรับเปิดตัวตัวเองเนี่ย เหมือนผมเนี่ยเปิดขึ้นมา อยากให้มาลัยอุ๋งอิ๋ง อย่างเงี้ย สมมุตินะ โอนผ่านบัญชีคนนี้ เขาจะส่งบัญชีเข้าไปนะครับ อันนี้มีการส่งบัญชี มีการส่งที่อยู่ นี่เขาบอกว่าให้รีบโอนเงินคืนนะครับ ไม่อยากผิดใจกัน จุดๆๆ โอ้ ยอดเงิน 10,000 กว่าบาท
โอ้
ไม่รู้ว่าในบ้านเนี่ยมีกี่คนนะครับ บางคนโอน 1,200 บางคนเหมือน
โอ้
เดี๋ยวถ้าผมพูดชื่อไป เดี๋ยวจะเปิดชื่ออยู่ เดี๋ยวในอนาคต เดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้อ่านให้ฟังเลย พอมาดูในแชทที่เขาส่งเป็นกลุ่มมา ผมรู้สึกหดหู่ใจมาก เพราะว่าผมได้ยินมานานแล้วว่า คนพวกเนี้ย ไปเปิดช่องขึ้นมาเพื่อรับบริจาคนั่นแหละ รับบริจาคจาก FC แล้ว FC ที่บางคน FC ต่างแดนเราเนี่ย เยอะมาก FC ต่างประเทศ แล้วพ่อพ่อแม่แม่ที่ด้วยรักและเคารพของศิลปินเราเนี่ย เขาไม่ประสงค์จะออกนามก็เยอะ พอไม่ประสงค์ออกนาม มันก็เข้าแก๊ปของไอ้คนพวกนี้เลย คือมันไม่รู้ยอดว่าใครโอนมาอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ แล้วศิลปินคนที่รับมาลัยนี่ไม่รู้หรอก ใครเอาเงินไปให้ ใครเอามาลัยไปให้ เขาก็รับหมดนั่นแหละ แต่เขาไม่รู้ว่าหลังบ้านนี่มายังไง มาลัยพวงนี้มายังไง เป็นชื่อบ้านหลังนี้หลังนี้ยังไงยังไง ไม่ เขาไม่รู้ มีการหักเปอร์เซ็นต์มาลัยก็มี อันนี้ผมได้ยินมาแบบนี้ แล้วก็ข้อมูลที่ส่งมาเป็นข้อมูลจริงนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า โอ้โห วงการหมอลำมันถึงขนาดนี้เลยเหรือ มันไม่อยากใช้คำว่ามิจฉาชีพอะ แต่อยากจะเตือนสติพ่อพ่อแม่แม่ FC ต่างแดนหรือ FC ที่ไม่ได้มอบ <coughs> มาลัยให้ด้วยตนเองให้กับลูกๆที่ตัวเองรักในวงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่างนะครับ อย่าตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้นะครับ ถ้าจะให้ศิลปินจริงๆ โอนให้บัญชีศิลปินเลยครับ อยากได้เบอร์ศิลปินคนไหนทักมาถามผมได้เลย หรือยังไงนะครับ ทักมาที่เพจอามะเดี่ยวลำเพลิน Official ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะมีแอดมินตอบอยู่นะครับ ว่าอยากได้บัญชีคนนี้คนนี้คนนี้ ผมอยากให้โอนให้น้องไปเลย น้องจะได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไม่ต้องไปฝากคนนั้นคนนี้ คนนี้โอนมา 1,500 คนนี้โอนมา 15,000 คนนี้โอนมา 20,000 รวมกันแล้วอาจจะได้ 200,000 ในศิลปินคนเนี้ย แต่ว่า 200,000 เต็ม น้องได้รับ 200,000 เต็มไหม น้องอาจจะได้รับแค่ 120,000 ก็เป็นได้ ไม่มีใครไปนับนะครับ ว่ามาลัยพวงนี้น่ะใช้มีแบงค์ 100 เท่าไหร่ แบงค์ 500 เท่าไหร่อันนี้อยากจะเตือน
แม่นๆ
FC ด้วยความหวังดีจากผมนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นคนที่ อันนี้ผมไม่ได้พูดโจมตีใครนะครับ ผมให้ข้อมูลกับพ่อพ่อแม่แม่ที่รักและเคารพนะครับ ว่าบางคนไม่ได้มีเวลามาดูหรอกว่าวันนี้ลูกเล่นที่ไหนยังไง แต่ว่าโอนมาแล้ว 3 วัน เพราะว่าบางคนก็ทำงานมีอาชีพ มีธุรกิจส่วนตัวอยู่ต่างประเทศ ก็ไม่ได้มีเวลามาดูขนาดนี้นะครับ อันนี้อยากจะเตือนสติ อย่าหลงเชื่อช่องยูทูบเบอร์หรือกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรก็ช่างนะครับ เขาอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นอาจจะมีมิจฉาชีพอยู่ไม่ต่ำกว่า 4-5 คน แล้วคนพวกนี้ทำเป็นขบวนการ สร้างข่าวขึ้นมา ไม่มีอะไรจะพูด สร้างข่าวขึ้นมา นัดกัน พุ้นบักหนึ่งอยู่ต่างประเทศ พุ้นบักหนึ่งอยู่แอฟริกา บักหนึ่งอยู่สหรัฐ พี้บักหนึ่งอยู่ไทย บักหนึ่งอยู่ลาว ส่ง วันนี้มึงพูดเรื่องนี้นะ บักนี้มึงพูดเรื่องนี้ มึงสร้างขึ้นมาเลย เราได้ยอดวิว เราได้เงิน แม่งแต่กูเสียหายนี่ กูอยู่วงนี่กูเสียหาย ทำให้วงเขาเสื่อมเสีย นั่นนู่นนี่ จะหากินกับเขาแต่ละที มึงก็หาข่าวดีๆ มาพูดหน่อย ไม่ใช่ว่าจะกุเรื่องสร้างเรื่องขึ้นมา นั่นนู่นนี่ หาว่าคนนั้นคนนี้ต้องแข่งกับคนนั้นคนนี้ คนนั้นคนนี้ เขาอยู่องค์กรเดียวกัน เขาจะแข่งกันได้ไง มันจะมีการทำงานของเขาอยู่ คนนี้ทำแบบนี้ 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 หัวหน้าเขามีสมองอยู่ บอสโจน่ะเขามีสมอง เขาไม่ได้เอาเกิบฟองน้ำทำ เข้าใจด้วยนะครับ อันนี้ด้วยความเคารพนะครับ ฝาก FC ที่รักและเคารพทุกทุกท่านเลยนะครับ ทุกๆ บ้านทุกนั่นนะครับ โดยความหวังดีจากผมผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับ อันนี้ให้ข้อมูลพี่น้องอย่างชัดเจนนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ